สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวที่เมืองลีออน ลีอง หรือเลออนที่ประเทศฝรั่งเศสจ้า แล้วแต่ใครจะเรียกเด้อบ่อยากเถียงไผจ้า จุดเด่นที่เมืองเลออนแห่งนี้นะคะ ก็คือมหาวิหารโบสถ์แห่งเมืองลีออน หรือ León Cathedral นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดแวะของนักบุญที่เดินทางแสวงบุญในเส้นทางซานติอาโกนะคะ มหาวิหารเลออนเป็นหนึ่งในมหาวิหารแบบโกธิกที่รับได้รับการขัดเกลาที่สุดในสเปนนะคะ แล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในเมือง เป็นโบสถ์แบบสไตล์แบบโกธิกสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ โบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบ นะคะ บนซากปรักหักพังของโรงอาบน้ำโรมันที่มีต้นกำเนิดมาจากโรมัน มุกแกะสลักหน้าต่างกระจกสีหลากสีหน้าต่างกุหลาบอันรุ่งเรืองนะคะ นั่นก็คือจุดเด่นของมหาวิหารแห่งนี้จ้า ส่วนค่าเสียหายในการเข้าชมนะคะ คนละ เจ็ด ยูโรเท่านั้นจ้า ที่จะได้เข้าไปชมความงามด้านในของมหาวิหารค่ะ ส่วนอาคารรูปทรงสวยงามแห่งนี้ที่จตุรัสเรียกว่าคาซาโบทีนนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เอาไว้ตั้งโชว์งานศิลปะของกาวดี้นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่เคยเที่ยวบาร์เซโลนาก็จะคุ้นเคยกับงานศิลปกรรมของกาวดี้เป็นอย่างมากเลยจ้า จุดท่องเที่ยวต่อมาก็คือบาซิลิกาเดซานอิซาโดโลนะคะ หรือโบสถ์วิทยาลัยซานอิซาโดโลนะคะ ซึ่งเอาไว้เป็นสำหรับให้ให้นักบวชมาเรียนนั่นเองนะจ๊ะ ที่น่าทึ่งก็คือด้านหลังที่เป็นเคยเป็นหอพักของนักบวชตอนนี้กลายเป็นโรงแรมไปแล้ว ซึ่งเรานอนแล้วคืนนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันจ้าถ้าเดินเลี้ยวขวาจากมหาวิหารลีออนนะคะ เดินตรงไปก็จะไปเจอพลาซ่าเมเยอร์หรือแปลแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะศาลากลางเมืองนั่นเองนะคะ ดูเก่าแก่งดงามขลัง ซึ่งส่วนมากก็จะโดนปรับปรุงเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะคะ และถ้าเดินเลาะไปด้านหลังของมหาวิหารนะคะ ก็จะเจอกับกำแพงเมือง คือเดินเลาะไปเรื่อยๆ ก็จะเดินตามเที่ยวกำแพงเมืองเก่าของเมืองลีออนทั้งหมดเลยจ้า ส่วนนี้คือทางเข้าของโรงแรมเรา Real Conciliate Isidoro นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ปรับปรุงสร้างขึ้นจากอหอพักของนักบุญที่ใช้ มาศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิหารหรือที่โบสถ์ อิซาโดโลด้านหน้านะคะ ซึ่งยังเปิดให้ชมเป็นพิพิธภัณฑ์ครึ่งหนึ่งตรงกลาง ด้านหน้าก็เป็นโบสถ์ธรรมดา ด้านหลังก็คือนี่เลย โรงแรมจ้า ซึ่ง ดูแล้วขลังและน่ากลัว คืนนี้ก็คงต้องขอเจ้าที่ให้นอนหลับฝันดีแล้วจ้า ก็กลัวอยู่เด้อ ใจหวั่นๆอยู่จ้า เพราะมันเก่ามากจ้าแม่